สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคืนนี้ก็ ทำอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับ ชื่อเพลงว่าสันติภาพโลก นะครับพอดูดูแล้วนี่สถานการณ์ตอนนี้มันวุ่นวายกันไปหมดทั่วโลกนะครับ โดยมหาอำนาจอันธพาล ผมก็ใช้คำว่ามหาอำนาจอันธพาลไม่รู้ใครตั้งไงมันไม่รู้สมมุติตัวเองก็นะเป็นตำรวจโลกแล้วที่มากลางกับโลกไปเสียหมด เออ เนี่ยก็ว่า ไอ้โบ้ไม่รู้จักพอมันเคยชินกับกรรมการข่มเหง คนทั่วไปในประเทศที่ด้อยกว่า พอเผื่อนเราข้าว่าเขาสร้างอาวุธไรขึ้นมาแล้วทำตัวเป็นตำรวจโลกเข้าไปกวดตรงนั้นไปกวดตรงนี้ที่นั่น แต่ตัวเองมันอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ก่อการร้ายกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับ และคุณปล้ำแต่เรื่องจัดสันติภาพจัดเสรีภาพต้องการให้เป็นประชาธิปไตยและใช่คุณไม่ไปจัดแค่เอธิโอเปียล่ะโน่แค่ประเทศอูกันดาประเทศว่าอดยากยากแค้นประเทศที่ไร้สันติภาพแถวนั้นทำไมคุณไม่ไปจัด เพราะคุณไม่มีอะไรจะกิน คุณจึงพุ่งดิวมาที่นี่และที่เอเชียนี่เลยไม่ความมาไล่ประเทศทรัพยากรทางเพศคุณนำไล่ไล่ยาตะไอ้โบตากละอเมริกัน ผมคนหนึ่งก็ทราบแจ้งคุณพบกับความชิบหายความวิบัติ ขอให้พ้นกรรมที่คุณทำไว้กลับไปทนองพวกคุณ ในเร็วๆวันนี้ด้วยเถิด ครับ ทุกคนก็ต้องการสันติภาพแต่พวกคุณพยายามคุกคามสันติภาพ นะครับและหยุดทำการลวงโลกได้ทักทีแหละ นะครับ เมื่อคุณทำไม่ได้คุณก็ถอยออกไปให้คนที่เขาทำได้คนที่เขามีใจเป็นธรรมให้เขามาสร้างสรรค์สันติภาพให้โลกเหมือนบทเพลงนี้กับสันติภาพโลกครับ จากมันสมองของลุงเท่ง คนอันดามันนะครับก็เขียนไว้หลายปีแล้วนะครับเพลงนี้ ตั้งแต่ครั้งที่ บุตรผอบุตรลูกตั้งแต่ครั้งบุตรผอนู้นประกาศว่าจะโจมตีประเทศอิรักเพราะมาคิดได้ทันทีว่าฮ่าไอ้สัตว์นี้ปล้นน้ำมันเพื่อนเราแล้วก็เรื่องจริงแล้วครับพี่น้องฟังครับ เปิดม่านฟ้าเพ่งตามองดูโลกผู้คนวิตก สถานการณ์โลกเปลี่ยนผัน เกิดสงครามปราบปรามกันไม่เว้นวันเพราะผลประโยชน์ต่างกันโลกนั้นกำลังวุ่นวาย มหาอำนาจประกาศให้เลิกลดละ ให้ยุติภาวะ สร้างสมอาวุธนิวเคลียร์อาวุธชีวภาพทุกคนคงทราบกันดี ยิ่งไปแต่ละที สิ่งมีชีวิตวอดวา คุณพูดใช่ไหม ทำไปเพื่อสันติภาพ คุณพูดใช่ไหม ทำไปเพื่อเสรีภาพแต่ชาวโลกอยากทราบ ว่าคุณสร้างหัวรบทำไม บินลาดินอัลไกดาอัฟกานิสถานเป็นชนวนสังหารชาวบ้านตาดำดำเด็กเล็กคนชรา ชาวบ้านต่างพลอยรับกรรม นี่หรือคือการกระทำของผู้นำคนทั้งโลกา อยากให้โลกนี้ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ทั่วเอเชียทั้งยุโรปอเมริกา อยากให้โลกไม่มีอาวุธเคมีและชีวภาพเพราะมันคือสันติภาพเป็นเสรีภาพให้คนทั้งโลกา คุณพูดใช่ไหม ทำไปเพื่อเสรีภาพ คุณพูดใช่ไหม ทำไปเพื่อสันติภาพแต่ชาวโลกอยากทราบ ว่าคุณสร้างหัวรบทำไม บินลาดินอัลไกดาอัฟกานิสถานเป็นชนวนสังหารชาวบ้านตาดำดำเด็กเล็กคนชรา ชาวบ้านต่างพลอยรับกรรม นี่หรือคือการกระทำของผู้นำคนทั้งโลกา อยากให้โลกนี้ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์ทั่วเอเชียทั้งยุโรปอเมริกา อยากให้โลกไม่มีอาวุธเคมีและชีวภาพเพราะมันคือสันติภาพเป็นเสรีภาพให้คนทั้งโลกา